ต้องบอกเลยครับว่าถ้าเรายังเห็นนักท่องเที่ยวไม่ถึงเดือนละ 1 ล้านคนนะครับ การจะเห็น AOT กลับมากำไรเนี่ยคงเป็นเรื่องที่เหนื่อยพอสมควรนะครับ เชื่อว่า Fund Flow เข้านะครับ AOT เองก็เป็นตัวหนึ่งที่ Fund Flow ก็จะเข้าตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าหุ้น Big Cap นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวของห้างเนี่ยเป็นหุ้นที่คนค่อนข้างขยาดนะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเลย
ขยาด AOT ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับ มีลุ้นฟื้นแค่ไหนในปีนี้ แล้วถ้าจะฟื้นจริงๆเนี่ยต้องรออีกนานแค่ไหน มุมมองจากหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยตอนนี้ให้น้ำหนักหุ้น AOT หุ้นใหญ่แล้วก็เคยเป็นขวัญใจฟันโฟเนี่ยอยู่ขั้นไหนกันแน่ครับ คุณเอกครับ ขอทีละขั้นกันละกันนะครับ ฟื้นไม่ฟื้นทันไหมสำหรับ AOT ปีนี้ครับ คุณเอกครับ
ต้องบอกเลยครับว่าถ้าเรายังเห็นนักท่องเที่ยวไม่ถึงเดือนละ 1 ล้านคนนะครับ การจะเห็น AOT กลับมากำไรเนี่ยคงเป็นเรื่องที่เหนื่อยพอสมควรนะครับฉะนั้นปีนี้เนี่ย 8 ล้านนะครับหาร 12 ก็ยังไม่ถึงล้านเลยนะครับฉะนั้นก็แน่นอนนะครับว่าน่าจะขาดทุนต่อนะครับอย่างงบไตรมาสที่ผ่านมานะที่ออกมาเนี่ยขาดทุนไปเกือบ 3,000 กว่าล้านนะครับบวกลบนะครับฉะนั้นก็ 3,500 นะครับฉะนั้นก็ชัดเจนนะครับว่า Q4 เปิดประเทศมาเนี่ยมาท่องเที่ยวมา 300,000 400,000 คนนะครับมันก็ไม่พอนะครับฉะนั้นมองไว้เลยครับไตรมาสหนึ่งต้องมีอย่างน้อย 3 ล้านคน ถึงจะเริ่มอย่างน้อยเนี่ยปริ่มๆน้ำนะครับฉะนั้นหมายความว่าปีนี้เนี่ยคงยังไม่ได้เห็นกลับมากำไรนะครับทั้งปีเลยนะครับฉะนั้นต้องรอปี 23 แทนนะครับฉะนั้นตัวของ AOT เนี่ยต้องบอกว่าราคาเป้าหมายของเราที่ใส่ไว้ในบทวิเคราะห์นะครับจะเป็นเป้าหมายที่ราคา 74 บาทนะครับจะเป็นเป้าของปี 2023 นะครับ
ปีหน้า
ปีหน้าครับใช่แล้วนะครับแต่ถ้าเอามองระยะสั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าเป้าปี 2022 นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 62 บาทนะครับก็คือค่อนข้าง fully value ในระยะอันใกล้นี้นะครับฉะนั้นถ้านักลงทุนจะเห็นทุกครั้งนะครับว่าหุ้น AOT เนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นตามตลาดนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่พอเมื่อไหร่ที่ flow เข้านะครับแน่นอนเป็นหุ้น Big Cap เนี่ย flow เขาก็จะดันในตัวนี้ขึ้นมานะครับฉะนั้นก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอ flow เข้านะครับแบงค์ขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย AOT จู่ๆก็ หลังจากที่ sideway มานานอยู่ๆก็ขึ้นมาตามกับเขาเลยนะครับโดยที่ไม่มีข่าวอะไรของเขาเลยนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่า หุ้น AOT เนี่ย ถ้าระยะสั้นนะครับก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างเต็มนะครับแต่ถ้า นักลงทุนคนไหนเนี่ยเชื่อว่าตัวหุ้น AOT เนี่ยนักท่องเที่ยวไทยฟื้นนะครับ AOT ในระยะยาวเนี่ย ถือได้นะครับไม่ได้น่าเกลียดเลยในราคาแถวนี้นะครับราคาเป้า2ปี23ผมก็74บาทนะครับแล้วก็ถ้า เชื่อว่า Fund Flow เข้านะครับ AOT เองก็เป็นตัวหนึ่งที่ Fund Flow ก็จะเข้าตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าหุ้น Big Cap นะครับ
ครับระยะกลางยังโอเคแต่ระยะสั้นเนี่ยทำใจนะยังฟื้นไม่ทันปีนี้หรอก หลักทรัพย์กรุงศรีให้เป้าพื้นฐาน AOT ปีหน้า74บาทถูกต้องไหมครับคุณเอก
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็ให้ราคาพื้นฐาน AOT ปีนี้62บาทซึ่ง ต่ำกว่าราคาในกระดานราคาในกระดานมันแซงไปแล้วราคาปิดวันนี้ AOT 64บาท50สตางค์มิน่าคุณเอกก็เลยบอกตึงๆหน่อย ตึงๆหน่อยนะเกินแฟร์ไปแล้วนะราคาในกระดานนะครับ
ครับ
สรุปหน่อยครับฉะนั้น AOT เหมาะสำหรับผู้ลงทุนระยะกลางและยาวที่ใจเย็นๆมีเงินเย็นๆและรอได้อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณเอกครับ
ใช่แล้วครับสุดท้ายเนี่ย AOT เป็นหุ้นที่จริงๆแล้วไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเพราะว่า เป็นด่านแรกนะครับถ้าท่องเที่ยวจะฟื้นเนี่ย AOT ก็ฟื้นก่อนแน่นอนนะครับแล้วก็จีนเองเนี่ยเขาคงปิดประเทศไม่ได้ตลอดไปนะครับฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเป็นท่านนักลงทุนที่ถือรอได้นะครับยังไงท่องเที่ยวไทยฟื้นแน่นอน AOT ก็มาแน่นอนนะครับแต่ถ้าคนที่คิดว่าอยากได้กำไร ช่วงปีนี้เร็วๆนะครับตัว AOT เองอาจจะไม่ใช่หุ้นที่ท่านมองหานะครับ
ครับคุณช็อกโกแลตบอกว่า AOT จะพีคสุดช่วงสงกรานต์หรือเปล่าคะคนเที่ยวก็เยอะหุ้น AOT ก็น่าจะขึ้นเยอะแยะช่วงเดือนเมษายนหรือเปล่าถามแล้วผมทายนะจะได้ดักเก็บไว้แถวนี้ก่อนแล้วค่อยไปขายใกล้ๆเมษา คิดอย่างนี้ได้ไหมคุณเอก
ก็จริงๆแล้วเราอาจจะคิดว่าการท่องเที่ยวนะครับช่วง ต้องบอกว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นเทศกาล season ของคนไทยใช่ไหมครับที่ไทยเที่ยวเยอะนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติอาจจะมาชอบมาเที่ยวเพราะว่าได้เล่นน้ำได้เล่นอะไรนะแต่ปีนี้ต้องบอกว่า
ใช่ครับ
โอไมครอนในเมืองไทยยังไม่ได้จบมากนะครับมันแค่
อืม
เสียชีวิตไม่ได้เยอะแต่ว่ายังติดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นมีโอกาสที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาอาจจะมีการงดนะครับหรือว่าลดตัวเทศกาลสงกรานต์ก็คือตัวการเล่นน้ำนะครับ ฉะนั้นก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรรยากาศการฟื้นตัวอาจจะไม่ได้พีคมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
การท่องเที่ยวเนี่ยมันของ AOT เนี่ยต้องเน้นจำนวนคนเข้าเยอะเข้าไว้นะครับฉะนั้นถ้าเรื่องของโควิดยังไม่ได้หายไปอย่างชัดเจนนะครับตัวของ AOT เองเนี่ยก็จะดูแล้ว ตึงๆอยู่แบบนี้นะครับยกเว้น Fund Flow เข้านะครับ สรุปนะครับถามว่าจะพีคไหม
อืม
ไม่น่าจะพีคนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คงเปิดได้ไม่เต็มที่เพราะจีนยังไม่เปิดประเทศนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นตาม paper แนะนำแค่ถือหรือยังคงเป็นแนะนำซื้อ AOT ครับคุณเอกครับ
แนะนำซื้อนะครับเพราะคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหุ้นตัวนี้นะครับเป็นหุ้นที่ไม่ใช่หุ้นท่ายากเลยนะครับเพราะว่ายังไงก็ฟื้นแน่นอนนะครับเพราะประเทศเรายังไงก็ต้องพึ่งการท่องเที่ยวในการ ฟื้นตัวในของ GDP นะครับ
ครับคุณเอกครับขอปิดท้ายด้วยกราฟตรงนี้หน่อย ภาพที่1บอกอะไร และภาพที่9เนี่ยสะท้อนอะไรเชิญครับคุณเอกครับ
ครับ
8 8กับ 9
ภาพ figure
อา
8นะครับจะเป็นในส่วนของรายได้รวมนะครับต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย
ครับ
2022 นะครับเราเห็นนักท่องเที่ยวฟื้นมาเป็น 8 ล้านคนนะครับก็จะช่วยฟื้นตัวในแง่ของยอดขายจาก 7,000 ล้านในปี 21 เนี่ยเป็นประมาณ 15,000 ล้านนะครับแต่ว่า 8 ล้านคนมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับแล้วก็ประกอบกับว่า พอ 8 ล้านคนเนี่ย มันก็จะมีอีกเรื่องนึงครับในเรื่องของ Minimum Guarantee ที่ให้กับ King Power นะครับที่ทาง King Power เขาขอเวฟไว้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวทำให้รายได้ของ AOT เนี่ยจะยังไม่ฟื้นตัวได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการต่างๆนะครับไม่ใช่แค่ King Power นะครับจะมี Airline หรือว่าผู้เช่าร้านอาหารต่างๆใน AOT ด้วยนะครับฉะนั้นพอ นักท่องเที่ยวยังไม่ได้เยอะเนี่ย ทาง AOT เองเขาก็จะมีการลดค่าเช่าตรงส่วนนี้ไว้นะครับทำให้ตัวยอดขายเนี่ย
อืม
ฟื้นตัวช้านะครับแล้วก็ทำให้ตัวของกำไรเนี่ยยังเป็นในส่วนของขาดทุนหมื่นล้านในปีนี้อยู่นะครับ
ครับ
แต่พอเป็นปี 23 ปรากฏว่าพอนักท่องเที่ยวฟื้นเยอะแล้วนะครับ30 ล้านคนนะครับก็สิ่งที่จะตามมาคือจำนวนมาเยอะไม่พอเนี่ย
อืม
AOT เขาก็จะกลับไปขอ ส่วนแบ่งนะครับตัวของ Minimum Guarantee เนี่ยที่ควรจะจ่ายนะครับอย่างเช่นในสุวรรณภูมิเนี่ย ปีละ 15,000 ล้านนะครับจะเข้ามามีการใช้ในช่วงปี 23 ด้วยนะครับแต่ว่า
ครับ
ในกรณีเนี่ยจะเป็นแบบ per head นะครับจ่ายรายหัวไปก่อนนะแต่ก็ จะถ้ากลับมาใช้ได้จริงเนี่ยมันจะช่วยดันให้ยอดขายเนี่ย ขึ้นจาก 15,000 เป็น 45,000 เลยนะครับแล้วก็กำไรเนี่ย
อืม
โดดจากลบอยู่หมื่นกว่าล้านเนี่ยไปบวกเกือบหมื่นล้านเลยนะครับ
ครับ
แล้วถ้านักท่องเที่ยวฟื้นอีก จาก 30 ไป 40 เนี่ยอีกแค่ 10 ล้านเองปรากฏว่ารายได้เนี่ยกระโดดไปเป็น 75,000 เลยนะครับเพราะว่าตัว Minimum Guarantee เนี่ยกลับเข้ามาใช้ได้เต็มปีนะครับฉะนั้นตัว AOT เนี่ย ขอแค่ คนมานะครับพร้อมฟื้นแน่นอนนะครับ
ครับคิดง่ายๆคุณเอกบอกว่าขอนักท่องเที่ยวขั้นต่ำเดือนละล้านเดือนละล้านคนก็แล้วกัน นั่นแหละก็จะนะตรงไปตรงมากับการลุ้นให้
ครับ
AOT กลับมามีกำไรจากการดำเนินงานปกติ นะดูตัวเลขตัวนี้เป็นหลักอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณเอกครับ
ใช่แล้วครับผม
นะ เอาละครับนี่คือ AOT ครับหลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อเป้าหมายพื้นฐานปลายปีหน้า ปลายปีหน้าไม่ใช่ปลายปีนี้นะครับปลายปีหน้า74บาทแต่ถ้าเป็นปลายปีนี้62บาทซึ่งราคาในกระดานแซงไปแล้วนะครับเอาละครับจาก AOT ผมขยับมาถึงหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งไม่แน่ใจเรียกเป็นกลุ่มได้ไหมเอาเป็นประเภทแล้วกัน หุ้นห้างอ่ะ หุ้นห้างสรรพสินค้า หลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณเอกสิทธิ์มองหุ้นห้างเนี่ยดีไม่ดีในยามนี้เหมาะที่จะเป็นที่พึ่งพิง นะที่นะพึ่งพาของเงินทุนนะที่จะไปพักในยามที่หุ้นใหญ่น่าจะรับมือกับความผันผวน ของตลาดได้ดีกว่าหุ้นเล็กแล้วก็ไม่รู้ว่าหุ้นห้างสรรพสินค้าเนี่ยยังจะสามารถเอาไว้รับมือกับเงินเฟ้อหรือความผันผวนได้แค่ไหนขอภาพ ของหุ้นห้างสรรพสินค้าก่อนมันตอบโจทย์เมื่อสักครู่นี้ไหมครับคุณเอกครับ
ครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวของห้างเนี่ยเป็นหุ้นที่คนค่อนข้าง ขยาดนะครับในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเลย2ปีที่ผ่านมาเลยนะครับเพราะว่า
ขยาด
คุณยุทธนานึกภาพดูนะครับเวลา มีเชื้อติดเชื้อทีไรเนี่ย ห้างเนี่ยโดนก่อนตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หยุดห้ามขาย สินค้าแฟชั่นนะครับโดนปิดห้างโดนอะไรนะครับโดนคนแรกเลยนะครับชั้นห้างเนี่ยเป็นอะไรที่สะบักสะบอมนะครับนักลงทุนที่อยู่ในกลุ่มห้างมาไม่ว่าจะเป็นตัวของ CPN นะครับ CPN REIT หรือ CRC นะครับก็จะโดนกันหมดทุกคนนะครับ SF ก่อนอันนี้ก็มีโดนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยพอโลกกำลังเข้า อ๋อก่อนไปเรื่องนั้นนะครับก็อีกมุมหนึ่งก็คือคนก็อยู่บ้านนะครับไม่รู้ทำอะไรนะครับก็ Shopee หรือ Lazada เอานะครับใช่แล้วนะครับก็หมายความว่าเฮ้ย
ช็อปออนไลน์
อ้าวห้างก็ไม่เห็นต้องไปเลยก็ซื้อของได้ งั้นก็หมายความว่าอ้าวเฮ้ยอย่างงี้ หุ้นเองก็ไม่น่าจะดีหรือเปล่ากลายเป็นว่าคนก็จะติดภาพว่า ล็อกดาวน์ก็ล็อกของก็ซื้อออนไลน์แล้วนะครับห้างจะมีประโยชน์อะไรอีกไหมนะครับก็กลุ่มหุ้นกลุ่มห้างเป็นหุ้นที่คนก็รู้สึกว่าเออมันดูแล้วไม่น่าจะฟื้นตัวหรือเปล่าถึงแม้จะเปิดเมืองมาแล้วก็ตาม นะครับ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นภาพที่เราเคยจำกันมานะแต่ตอนนี้เนี่ย ไตรมาส 4ที่ผ่านมานะครับภาพนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันเปิดประเทศขึ้นมาจริงๆเนี่ย เราก็ช็อปออนไลน์กันมา2ปีแล้วใช่ไหมครับเราก็พอประมาณการได้แล้วว่าการซื้อของออนไลน์เนี่ย การ adoption นะครับของคนไทยเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สูงแล้วนะครับแต่ทำไมพอเปิดมาไตรมาส 4เนี่ย ทาง กลุ่มธุรกิจห้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPN นะครับ หรือ CRC เองเนี่ยเขาก็มีพูดมาว่า traffic ของคนเข้าห้างเนี่ยฟื้นไปอยู่ในระดับ 80-85% แล้วเมื่อเทียบกับปี 19 นะครับ โดยที่นักท่องเที่ยวยังมาไม่ถึง 1 ล้านคนต่อเดือนเลยนะครับ
อืม
ฉันก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยเข้าห้างโดยที่อาจจะไม่ต้องไปทำอย่างอื่นกันก็ได้นะ ไปกินข้าวไปเจอเพื่อนนะครับ หรือแม้กระทั่งไป hang out นะครับต่างๆนะครับ ก็หมายความว่าจริงๆแล้วห้างเนี่ยยังเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของไลฟ์สไตล์คนไทยอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าฝนตกรถติดนะครับ กลับบ้านไม่ไหวเนี่ยก็คงเดินห้างก่อนกลับบ้านนะครับ ฉะนั้นภาพเนี้ยในปีที่แล้วเรายังไม่เจอเพราะว่า
อืม
Q2 Q3 เนี่ยเรา work from home กันนะครับ ล็อกดาวน์กันนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยไม่มีล็อกดาวน์ ไม่ลด work from home ก็มีน้อยลงนะครับ ฉันก็คิดว่าห้างเนี่ย traffic จะมีแต่ฟื้นตัวนะครับ
ครับฟังคุณเอกพูดเนี่ยเหมือนกับว่าห้างเนี่ยพึ่งกำลังซื้อแค่คนไทยเนี่ยก็มีนัยยะสำคัญมากพอต่อการฟื้นตัวแม้ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่กลับมาก็ตามอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณเอก
ใช่แล้วครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวห้างเองเนี่ยพอนักท่องเที่ยวหายไปเกือบ2ปีนะครับ ทางห้างเองเขาก็ต้องมีการ adapt ตัวเองนิดนึงนะครับ เพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่า
ต้องปรับตัว
ท่องเที่ยวจะมาเมื่อไหร่ ฉะนั้นต้องขายของที่คนไทยชอบให้ได้นะครับ แล้วก็ขายอะไรที่แข่งกับพวก Shopee Lazada ได้นะครับ ฉะนั้นก็การว่าตัวของห้างเนี่ยยอดขายก็ฟื้นขึ้นมาในช่วงไตรมาส 4 ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์เข้ามาสู่ตัวหุ้นที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เป็นตัวของหุ้น CRC นะครับ Central Retail Corporation นะครับ เป็นหุ้นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าปี 2020 เนี่ยเป็นหุ้นที่ทุกคนน่าจะสะบักสะบอมเหมือนกันนะครับ
Basic to Digital Assets โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูนะครับ รอบสดจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สนใจเชิญครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักครับ ท่านที่สนใจทั้งคอร์สใหม่และอยากจะไปชมย้อนหลังคอร์สเดิม ก็สามารถติดต่อทางแอดมินด้วย จะมีราคาพิเศษให้นะครับ